ในโลกวันพีซนั้น มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยตามเกาะน้อยใหญ่ และบางเกาะก็ยังมีบรรดาสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์บางแหล่งมีวิทยาการล้ำสมัย มีทั้งคนดีและคนไม่ดี มีทั้งคนหน้าตาดีแต่ว่าใจร้ายก็ยังมีอีกด้วย แต่สิ่งที่ยังเป็นเอกลักษณ์บนหน้าน้ำแห่งทะเลวันพีซนั้น จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากกลุ่มโจรสลัดนั่นเอง หลังจากที่ราชาโจรสลัดถูกประหารลง ไม่สิ เรียกว่าเปิดม่านเข้าสู่ยุครุ่งเรืองของโจรสลัด เลยจะเป็นการดีที่สุด แต่ทว่าใครล่ะจะเป็นผู้ปกครองทะเลแห่งนี้ เหล่าพวกสี่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลงั้นเหรอ หรือจะเป็นพวกเจ็ดเทพโจรสลัดจอมเจ้าเล่ห์ไม่สิ อาจจะเป็นกองทัพเรือที่ตั้งตนเองว่าเป็นความยุติธรรม ก็ยังไม่น่าใช่ หรืออาจจะเป็นกองทัพปฏิวัติที่กำลังจะเล่นทีเผลอ มีทั้งคนฝีมือดีที่คาดไม่ถึงอยู่ด้วย อย่างไรก็ตาม ในอดีตนั้น เคยมีกลุ่มโจรสลัดที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากๆอยู่กลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในแกนไลน์ กลุ่มโจรสลัดเหล่านี้มีหัวหน้าหน่วยทั้ง สิบหก หน่วยกันเลยทีเดียว และพันธมิตรอีกหลายหมื่นคน อ้างอิงจาก Story One Piece Novel เอส ที่อาจารย์โอดะเป็นคนแต่งนั่นเอง วันนี้เราจะมารู้จักกับหัวหน้าหน่วยต่างๆ ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวกัน หัวหน้าหน่วยหน่วยที่หนึ่งฉายาเมาโก้นกอมตะ ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นมือขวาของสี่จักรพรรดิของหนวดขาว ผู้ที่เคยรับการโจมตีของพลเรือเอกได้ทุกรูปแบบ หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สองพอสกัสดีเอสฉายาเอสบาร์คี ผู้ที่เคยโชว์ผลงานให้กลุ่มหมวกฟางเห็นได้การซัดเรือห้าลำภายในหมัดเดียว และยังเป็นลูกชายแท้ๆของราชาโจรสลัด และยังเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับลูฟี่หมวกฟางหรือมังกี้ดีลูฟี่อีกด้วย แต่ทว่าตำแหน่งหัวหน้าหน่วยหน่วยที่สองนี้ในอดีตกาลเคยเป็นของซามูไรฝีมือดีแห่งแคว้นวาโนโคนีนามว่าโคสกิโอเด้งหัวหน้าหน่วยหน่วยที่สามไดมอนด์โจดผู้ที่เคยหยุดยั้งการโจมตีของนักดาบอันดับหนึ่งแห่งโลกวันพีซเอาไว้ได้ หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สี่ทัช ฉายา ดาบไร้ตา ผู้ที่เคยพบเห็นผลไม้ปีศาจความมืด ที่สี่จักรพรรดิเจ้าเล่ห์สุดๆอย่างหนวดดำเคยบอกไว้ว่า ผลปีศาจผลนี้นั้น เป็นผลที่ร้ายกาจที่สุด หัวหน้าหน่วยหน่วยที่ห้าฟิสตา ฉายาฟิสตาเพลงดาบบุปผา ผู้ที่เคยปะดาบกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลก หรือจูราคิวมิฮอก หัวหน้าหน่วยหน่วยที่หกเบลโก หัวหน้าหน่วยหน่วยที่เจ็ด ลาคุโย หัวหน้าหน่วยหน่วยที่แปดนามูล หัวหน้าหน่วยหน่วยที่เก้าเบรนฮัม หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สิบคูริเอล หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สิบเอ็ดคิงดิว หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สิบสองฮารุตะ หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สิบสามแอร์มอส หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สิบสี่ จิลู หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สิบห้า ฟอสซ่า หัวหน้าหน่วยหน่วยที่สิบหก ผู้ที่เคยเป็นอารักขาให้กับโคสกิโอเด้งซามูไรฝีมือดีแห่งแคว้นวาโนคุนิ และเขายังมีน้องชายอีกหนึ่งคน อีกด้วย